วันพฤหัสบดีที่ 28 มีนาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ได้มอบหมายให้ นายขจรศักดิ์ จงสุขใส รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ อำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี และได้รับเกียรติจาก นายสมชัย เสียงใหญ่ ท้องถิ่นจังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมให้การต้อนรับในครั้งนี้ พร้อมทั้งขอเข้าศึกษาดูงาน พร้อมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เรื่องการบริหารจัดการชุมชนเข้มแข็งของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี โดยมีนายนคร บุญแก้ว นักพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมใหญ่ศรีมาลาชั้น 3 เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี